เอาครับ สวัสดีครับพี่น้อง มาหาหล่อนี่
แต่ว่ามัน อันนี้ก็
มันขี่ได้บ่นี่มีเล้านี่ยางเจ้านี่
หืม ตามมาเถอะ
ฮะเจ้าคือว่าไปเอายางใหม่ครับเขาไปอีกจักเสียเนี่ย
เนี่ยมันจะมีเงินบ่
ฮะบ่มีก็เส้นไว้เลยตัวแถวนี้ ผู้ใดบ่ฮู้จักพ่อใหญ่เหลา อืมโครงการอิหยังเนาะนี่
มันบ่แม่นดอกนี่เนาะนี่
วันนั้นใหญ่โพด
ไง
แหล่งตัดซากรถนะทุกคน แหล่งตัดซากรถ รถเก๋ง รถกระบะนี่ขี่ได้นะครับนี่รถเก๋งนี่ หมื่นกว่าบาทครับ พวก แจ็คอันนี้แยกอะไรบ่ แยกอะไร เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะเอาเบอร์โทรไปให้ด้วยพี่น้องเขาเจ้าสิได้รถมาเรื่อยนะครับ อันนี้เป็น ที ดี สองห้า ฝาขาว เขาเจ้าได้รถมาเรื่อยครับ ได้มาก็ตัดเรื่อยๆนะครับ
จ้า
ฮะ
แล้วมันติแตกเขาก็เปลี่ยนเอาคู่นี่เป็นยังไงน่ะ
<laughs> อู้มาเลือกอย่างอยู่อย่างนี่
เนี่ยมันถือว่ายางมันติแตกเนาะนี่นี่เอาเมียนไปหลด
เจ้าใช้ยางที่ถอดมีบ่แจ็ค ไปเบิ่งเบิ่งมันงามบ่นะ
มันสูงนี่
ฮะเนี่ย
นั่น ยางมันสูงบอกว่าจะเอาตัวนี้นะมาแตกก็แตกไปบ่ได้ขี้ดอกเขา
<laughs> เอาอะไรเกี่ยวไป
แต่มันจะเป็นรถหนีบ่ดอก
แจ็คมีนามบัตรไหม เออมาดู หาเถื่อผู้ใดเพิ่น อยากได้พวกอะไรพวกหม้อน้ำพวกแผงประตูรถเก๋งรถหยังมีทุกรุ่น ละมั้ง ไอ้พวกนี้ขายอะไรบ่
ไม่ตักตาซาก
ของพวกนี้ตัดซากนึกว่าลูกค้าสั่ง มา นี่ใครมีรถเก่าขายนะครับพวกรถเก่าไม่ได้ใช้จอดนานจอดทิ้งรถกระบะรถเก๋งซื้อหมดนะครับนี่เบอร์โทรนะครับใครอยากซื้ออยากขาย โทรมาเบอร์นี้เลยศูนย์ หก หนึ่ง หนึ่ง สาม สอง แปด เก้า เจ็ด สองครับ เครื่องก็มี หม้อน้ำก็มี ฝากระโปรงล้อแม็กนะครับ ทั้งซื้อทั้งขายอะไรเครื่องเกียร์นะครับ อืม ชุดพวงมาลัย โอ้เบิ้งให้จัก อันนี้นิสสันบิ๊กเอ็ม แคปใหญ่เหลือแต่กระบะ
โอ้ยแต่ที่เขาสวนข่อยกำลังแล้วเองนี่คันหนึ่ง
นี่คัสซีก็มีขาย
นะ ลากพี่ย้ายมันถึงลากข้อคุยตัวอาจารย์
ข่อยว่าแล้วถ้าเจ้ามาข่อยย้ายดาเจ้าแท้
เกิดกิเลสได้มึง
นี่คัสซีเฮดโรซิ่งนะครับผู้ใดอยากได้นะครับ ใครอยากได้คัสซี
นั่น
ทำรถตุก
เก้าพันสมัยแต่ก่อนสองหมื่นสามหมื่น
ๆอันละเก้าพัน นี่ครับอันละเก้าพัน คันละเก้าพัน ฮะ
ถามนี่ที่เราได้ยังไงได้พวงมาลัยบ่ว่าซั่น
ได้กับปูพวงไล่บ่นี่
ได้อยู่
ได้อยู่ พร้อมล้อ
พร้อมล้อล้อเหล็ก
เออ ล้อแบบนี้เลยนี่
แมน
ลากไปเลย
ตามไปเลย
คันละเก้าพันนี่ ตัวใดบ่มีอย่างเดียวเพิ่นจะเอามาใส่ให้ดอก
แมน ยกเว้นเกียร์บ่มี
ตะกี้เนาะซื้อแตะกะซี่นี่หมื่นกว่าพุ่นเนาะเฮ็ดตุกตุกตุกรถตุกตุกแหม
หมื่นห้าเขาก็มีขายห้องแค่นี้ตัว
นี่อันละเก้าพันเองทุกคนผู้ใดอยากได้ไปเฮ็ดตุกตุกเด้อครับนี่
บิ๊กเอ็ม ไซโคลนไทเกอร์บิ๊กเอ็มบิ๊กเอ็ม
บิ๊กเอ็มสองอัน
แมน
ไทเกอร์ป่ะนี่
ไทเกอร์
ไซโคน
ไซโคลนบิ๊กเอ็ม
แล้วก็บิ๊กเอ็ม กะซี่นี่มันยางงามเลยเนาะ
ไทเกอร์อะไรสวย อืมไทเกอร์สวย
นี่ตอมดำอยู่ไหม
แต่มันไม่
เก้าพันคือกัน
อืม
ตัวตัวตัวนั้นตัวอะไรกันตัวบักมีเกียร์
อันนั้นสองหมื่นครับลุง
ทั้งหน้าทั้งหลัง
ครับ
โอ้บอกเกียร์เกียร์โฟวินนั่นบ่
นั่นโอ้ย
เออ
โอ้โฟวินเดี๋ยวผมพาเดินไปดูโฟวิน
มักนี่แหละ
อันนั้นพร้อมล่อแม็กไปเลย
อันนั้นสองหมื่น
สองหมื่น
เดี๋ยวพาไปดูครับเดี๋ยวพาไปดู
เกียร์พวก
เกียร์พร้อม
เกียร์พร้อม
สโลว์พร้อม
เออสโลว์พร้อมตัวนั้นมีสโลว์พร้อม
โอ้ยบักจานหมูมัน
ฮะ
นี่น้อยนี่
นี่แห้งตัวน้อยไปไหนอีกละบาดนี้
มันหายางยากตัวลุง
มันหายาก
แม่นครับยางมันหายากยางมันหน่อย
เออเจ้าฟังเขาได้ไหมบัดย่ามเขาบอกเจ้าสิดื้ออะไรไหม
นั่นแหละของซุบุ
<laughs> บัดย่ามเขาบอกย่ามเขาบอกเจ้าก็ฟังเลย
มันมีอันนึงอยู่อันน้ำรถเฮาอยู่อยู่อยู่บ้านนั่น
อยู่ไสบ่ อยู่ท่าท่าน่ะ
บักสามล้อสี สีล้ออันสามล้อสีเขียวนั่น
โอ้ ขันเขียว อันนี้บ่สองหมื่น
นี่เลยกูมักตัวนี้เลยนี่
เนี่ย
อืม
อันนี้สองหมื่นครับ โฟวินด้วย อืม นี่ว่า โฟวินด้วย
มันยังงามอยู่บ่เนาะจ้ะ
อืมคัสซี่กับยางงามไหมเนี่ยเหรออันนี้มันเฮ็ดตุกๆเลยบ่คัสซี่แบบนี้
เอาก็ มันก็อันเดียวกันกับเปียวเลยนี่เฮ็ดง่ายตัวนี้
แยกเมียนบ่เมียน
เนี่ยทุกๆเขาก็ตั้งหลักอยู่นี่ไม่ตั้งตั้งเล็กอยู่นี่แม่เรียนยาว
เฮ็ดกระบะ
เออเฮ็ดดำ แต่ได้เล็กอันเดียวนี่
มันเป็นรถหาประตูนี่ครับนี่
หางหกก็ต่ำตัว
นี่เกียร์นี่ มันมี slow พร้อมนี่เห็นบ่นี่เจ้าเห็นบ่อยู่เห็นเรานี่
อืม
มันมี ซี แอล พร้อมนี่ มี low มี high นี่ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ
บ่บ่บ่ถามเจ้าของเกียร์มันก็ขายหลายปานนี้
ปึ๊บ ใช่
อืม
เฉพาะเกียร์เฉพาะเกียร์บ่ขาย
แม่นบ่
แจ็คเฉพาะเกียร์ขายไหมตัวเนี้ยหรือขายยกหมดนี่บ่
ขายกขายก
ตัวนี้เขาขายยก เพราะว่ามันเป็นโฟวินชุดของมันเนาะ
ถ้าแยกถ้าแยกไปแล้วเราขายยาก
เออ
ถ้าแยกเกียร์ไปแล้วคัสซีมันจะขายไม่ได้
อืม
อืม
มันต้องไปยกชุด
แต่แท็กซี่ก็ดีเด้เนาะนี่เนาะ
พร้อมไฟวินไดสตาร์ท
กระปุกพวงมาลัยปั๊ม power
ปั๊มปั่น power ใช่ครบชุดเลย
อันนี้สองหมื่นครับชุดนี้ ผู้ใดอยากได้โทรครับโทรโทร
ถือสุดแล้วนี่ตั้งเกียร์เนาะ
ครับ
อู้เฉพาะเกียร์นี่ก็เป็นหมื่นแล้วเนาะ
คุ้มครับ แม่นครับ
แม่นบ่
แม่น
โอ้ยกูอยากซื้อไปเด้มึงซื้อกูเนี่ยเป็นหยัง หึ
เส้นอะไรเลยต้อง ย้ายบ่ได้ดอกเฮาก็เส้นบ่ต้องบอกมื้อหลังเฮาลากไปเลย
ยังบ่ทันมีคนเอาดอกอืม
ฮะบ่แน่เด้นี่ <laughs> บ่แน่เด้คนมีท่านท่านมีคนเอา
อืม เนาะ
ไปขึ้นตัวถังอีซิ่งสวยๆในแจ๋วเลย
เดี๋ยวรถมินิเป็นหยังเฮาจ้า
ว่าคัสซีมันมันกว้างด้วย
อัดล้อมันนี่เลยเฮานี่
อืม เฮ็ดหยัง
รถมินิ
เฮ็ดคือรถอัฐานนั่นบ่
เออ
ลูกชายดัดแปลง
อืม
นี่เบิ่งล้อหน้านี่
ผู้วินผม
วิ่งพร้อม ยังดีเลยเด้นี่ แม่งเข็นรถอีสิงลงขนเฟียงในหน้านี่มึงเอ้ยเนาะอย่างเราเนาะ
โคตรเท่
ชัดชัดพ่นสีไหมแจ๋ว
มันได้กบบ่เนาะหมู่ก็ไปซื้อ
แม่นครับ
พวกอันนี้มันยังใหม่ๆอยู่เลยเนาะ
เกียร์ยังบ่ได้ฮอดนั่น
คือนิ่มเลยว่ะ
มันยัง
อืม
นิ่มเลย
นิ่มตัวข้างหลังก็นิ่มอยู่มันมันบ่ทันได้ตายเด้เขาบ่ค่อยได้ใช้ดอกพวกมันนี่เขาบ่มีเงินซ่อม
แม่นครับ
โอ้โห
อืม
พวกนี้มันยังดีอยู่
นั่นแหละมันยังดีๆอยู่
แม่น
เข้าขับเข้าอะไร เพราะมันเป็นขับสี่
เขาบ่มีเงินซ่อม
ปั๊ม power
มันเลยบ่ค่อยอันนี้
นะครับได้ชุดชุดนี้พร้อม
ปั๊มปัด
ชุดไฟวินไฟหยังเออ
ไฟวินชุดชาร์จ พร้อมมาลมเบรก
เออมาล้มเบรกนั่น
ทุบไปเลยนะ
ชุดนี้สองหมื่นนะครับคุ้มๆนะนี่
ขาด ขาดแค่ว่าขาเหยียบ ขาเหยียบ
อืม
ใครเหยียบอยู่นี่ก็มีถ้าสิหาแม่นวะ
นี่
เออ แปลงใส่ได้หมดแหละ
ไปเหยียบมือดอก ตาดูตัวเด็กได้ก็เลย
จะกินยังไงมันไม่ได้หัวได้หรอมันเปียกซื่อๆมันมันออกกระปุกมันกระปุกเนี่ยเราหาตัวไหนใช้ก็ได้
เฮ้ยจะให้ตาดู อืม
มัน
โอ้ยเอาขวดน้ำใส่เดี๋ยวเราเจาะใส่ว่ามันบุ้ง
อืม แต่ว่ามันมีทอมีแป๊บเอาไว้ไปโต
กระปุกตั้งใส่น้ำมันซื่อเนาะ
อืม
อืม
มาของสีแล้วจับสี เดี๋ยวโควิดเนาะ
เออมันในโฟวินเนาะ
อืม
อู้ขนเฟื่องขนขนมันเนาะนี่เรา
อืม
จังบักสังเลยเฮาเนี่ยแนวนี้
เขาโทงเนี่ยไปหา ยางนี่สั่นใส่ลุง
อืม
ยางดอกสูงๆเนี่ยแมนปับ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 โลด
เออ นี่ ดอกสีลุยทงหน้านี่
ล้อ
นี่เลยครับ
มี เอ อาร์ พร้อมไหมเนี่ย
เออ
เอ อาร์ กันโครง
ดีจ้ะวะ
เนี่ยไปหาโลดอันนั้นนี้
ไปหายังอีกแล้วหาล่อน้อยอีกแล้ว
มันมีครูมันบ่ครับ นั่นดิครูมันน่ะแต่ว่ามันบ่
นี่ บ่มันมัน มันผุตัวน่ะ
บ่ดีครับรอมันผูแล้ว
แต่มันมีอยู่มืออยู่ข้างนอกแต่ว่า มันบ่ทำกันนี้เราจ้า
ไม่ทำกันหรอก เท่นี่นะครับอย่าลืมนะครับ
อืม
ใครอยากได้ อะไรรถเก่ามือสองรถเก๋งนะครับหรือว่าต้องการขาย รถเก่าจอดทิ้งนะครับผุพังไม่ได้ใช้งานนะครับนี่ โทรตามเบอร์นี้เลยนะครับ แน่อันนี้รถพันคีอยู่
ไป
นี่
แม่นบ่
<laughs> โอ้
โอ้ยเต็มยศเลย
เออนะ กลับบ้านถือย่ายหายแถบนี้เบิดมือเลยพี่น้อง อู้ยังวะ เบิดมือแล้ว
อื่นต้อง เอานั่นเป็นก็กึ่งเฮาก็สิต่างโค้งรอเลย แม่นบ่
แกว่าแกบ้านนี่จึกดาบ่นี่
หืม
ฮะ
ลาก่อนเลย
เขาด่ารัดเลยเนาะ
ลาก่อน
เออ เขา
นี่หนูเขา
เขาต้องด่าไว้ก่อนบ่สั่นเขาสิด่าเฮาแม่นบ่บ่สั่นยายด่าเด้อู้หุ่นเขาลากรถไปแล้ว
มันหลักที่ละสองพันพุ่นเลยจ้ะ
มันไอ้นิสสันมาใส่กับ
อืม
งามตัว
ตำนั้นงามก็บ่เอาอยู่บู
อืม นี่ เอาโอเคผมเดี๋ยวรอติดตามคลิปหน้าครับสวัสดีครับ